ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 29 กันยายน 2566 ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ อาจารย์ให้เด่นที่ 3 ฟันที่ 3 นะคะสำหรับชุดตัวเจาะค่ะ 3 4 3 6 3 8 แล้วก็ฟันเม็ดเดียววันนี้ 39 ค่ะ ชุด 3 ตัว 8 3 9 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แนวทางฮานอยวันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 3 ฟันที่ 3 ค่ะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ แล้วก็ชมผลงานเมื่อวานค่ะ เมื่อวานเข้ารอบพิเศษนะคะ เมื่อวานเข้ารูดศูนย์แล้วก็เข้าเม็ดเดียวค่ะ ฟันเม็ดเดียว 0660 นะคะ ผลของรอบพิเศษ 860 แล้วก็ 37 ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มาลุ้นกันนะคะ อาจารย์ให้เด่นที่ 3 ฟันที่ 3 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ